อัญญาบอนสีสวัสดีครับ ช่วงนี้ห่างหายไปหลายวันครับฝนตกต่อเนื่อง ตกไปปล่อยทั้งวันนะครับพ่อค้าก็ไม่ได้เปิดตู้ น้ำในสระนี้ก็ เต็มไปรอบหนึ่งครับสูบออกไปประมาณสัก60 เซนครับสูบออกไปแล้ว เนื่องจากว่าพายุก็ยัง ทำให้ฝนตกต่อเนื่องอยู่ เดี๋ยวน้ำจะล้นตลิ่งนะครับ ถ้าน้ำล้นก็จะท่วมบอนสีของเรานะครับ ก็สูบออกไปแล้ว60 เซนครับ ประคองไว้ก่อนเผื่อฝนจะไม่ตกเยอะ ฝนตกทีหนึ่งก็น้ำไหลนอง ช่วงนี้ก็เป็นกิจกรรมการปลูก กระถาง4 นิ้ว วันก่อนๆก็เปลี่ยนจากกระถาง4 นิ้วเป็น6 นิ้ววันนี้ พื้นที่กระถาง4 นิ้วว่างก็ทำการ ปลูกกระถาง4 นิ้ว เพื่อที่จะทำเป็นกระถาง6 นิ้วมาแบ่งปันนะครับ กระถาง4 นิ้วชุดนี้นะครับ เราทำการปลูก2ต้นในกระถางเพื่อให้เป็นฟอร์มกอเร็วขึ้น เราจึงทำการปลูก2ต้นในกระถาง เริ่มต้นก็ประมาณนี้นะครับ ออกจากกล่องบอนผ่า ใหม่ๆ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปดูกล่องบอนผ่านะครับว่าเป็นลักษณะไง เราก็จะผ่าใส่กล่องนะกล่องใส่อาหารแยกออกมาแล้วนะครับ ก็จะใส่ในกล่องไว้ แช่น้ำไว้นะครับ ใส่กล่องแช่น้ำไว้เดี๋ยวรากเขา โดนลมรากแห้งก็จะชะงักการเจริญเติบโต เขียนป้ายชื่อไว้ด้วยครับ เนื่องจากก็มีหลากหลายสายพันธุ์ ตอนที่เขายังไม่กัดสีก็จะดูยากหน่อย ตามมาแอบดูนะครับ บางครั้งการผ่านะครับเขางอกขึ้นมาเราต้องรีบลงกระถางนะครับ ไม่งั้นยืดยาวแบบนี้ฟอร์มจะไม่สวยนะครับเขากินอาหารที่ อยู่ในหัวไปค่อนข้างจะเยอะแล้ว ทีนี้ถ้าปล่อยไปปลูกนะครับ อาจจะ โตช้านิดนึง ทันทีที่เริ่มงอกนะครับ ใบกลางใบหนึ่งใบก็ควรที่จะปลูกได้แล้วนะครับ ก่อนการนำเสนอขออนุญาตชี้แจง เราจะจัดส่งแบบแพ็คทั้งกระถางห่อด้วยกระดาษลัง แพ็คลงกล่องกระดาษจัดส่งพัสดุ EMS โดยไปรษณีย์ไทย จัดส่งถึงหน้าบ้าน จะกรณีโอนหรือเก็บเงินปลายทางเราก็คิดค่าจัดส่งที่ 50 บาท จะสั่งซื้อกี่กระถางก็ได้ ค่าจัดส่งเหมาที่ 50 บาทสำหรับลูกค้าที่ทำการสั่งซื้อนะครับ จดชื่อบอนสีแล้วก็ EP ด้านบนนะครับ ด้านบนขวามือเป็นหมายเลข EP เพื่อให้เราเข้าใจตรงกันว่าบอนสีมาจากชุดไหน ต้นไหนนะครับ เดี๋ยวจะได้ จัดส่งให้ได้ถูกต้นถูก EP สำหรับเบอร์โทรอยู่ด้านล่าง ขวามือ เบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างขวามือ 115169 เป็นทั้งไลน์และเบอร์โทร สามารถติดต่อทางไลน์ก็ได้หรือเบอร์โทรก็ได้ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ถ้าช่วงไหนพายุเข้าก็บอนสีไปถึงบ้านท่านก็สามารถแกะออกได้เลยนะครับ เพราะว่าความชื้นมี ค่อนข้างจะเยอะแต่แนะนำนะครับ ถ้ามีเวลา ช่วงนี้ก็แนะนำให้แกะตอนเย็นเช่นเดิมนะครับ แกะเสร็จแล้วก็ทำการแช่น้ำไว้ ครึ่งกระถางหรือเกือบเต็มกระถางก็ได้ ขึ้นอยู่กับลูกค้าสะดวก เมื่อทำการแช่น้ำเสร็จแล้วสักหนึ่งคืนทำการ ยกไปไว้ในพื้นที่ที่ต้องการ จะจัดวาง พักต้นไม้ไว้สัก7 วัน ดูอาการว่าน้องเขามีการเหี่ยวเฉาหรืออาการอื่น หากพักไว้เสร็จแล้ว7 วันนะครับ ท่านต้องการเปลี่ยนกระถางหรือ ต้องการ ย้ายออกแสงที่เยอะกว่าก็สามารถทำได้นะครับ ถ้าน้องเขาแข็งแรงดีอยู่ เมื่อทำการพักไว้แล้วนะครับ น้องเขาแข็งแรงดีนะครับ จะทำการเปลี่ยนกระถางหรือย้ายออกไปบริเวณที่มีแดดมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ทดลองดูแต่ถ้า ย้ายไปบริเวณที่แดดกว่านี้แล้วนะครับ น้องเขามีอาการเหี่ยวเฉาก็ ต้องย้ายกลับมาที่เดิม หมายความว่าน้องเขาอยู่แดดได้แค่ประมาณนี้นะครับ หากน้องเขาใหญ่โตต้นใหญ่ขึ้น หัวใหญ่ขึ้น ค่อยทำการย้ายออกไปที่ที่มีแดดอีกทีนึงก็ช่วงนี้ต้นที่โตๆที่บ้านของลูกค้าก็เสียสละให้ต้นมาใหม่นะครับ ได้อยู่ในร่มได้อยู่ในสถานที่ที่ ไม่แดดมากเกินไป วันนี้ก็จะแปลกๆนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าในบริเวณพื้นที่ตู้นะครับ เดินค่อนข้างลำบาก เรามาเริ่มกันที่ กระถางที่1ครับ หลวงราชเสน่หากระถางนี้นะครับ มี2ต้นในกระถางนะครับ1ต้นกับ1หน่อแล้วกันนะครับ เพราะหน่อเขาขึ้นมา3ใบแล้วนะครับ กระถางนี้ให้ไปในราคา 80 บาทครับ หลวงราชเสน่หากระถางที่1 80 บาทครับ กระถางที่2มีชื่อว่าหลวงราชเสน่หาเช่นกันครับ หลวงราชเสน่หากระถางที่2กระถางนี้มี1ต้นกับ1หน่อเช่นกันครับ1ต้นกับ1หน่อ หลวงราชเสน่หากระถางที่2ให้ไปในราคา80 บาทเช่นกันครับ กระถางนี้มีชื่อว่าบันดาลทรัพย์ บันดาลทรัพย์กระถางนี้ครับ1ต้นกับ1หน่อใหญ่ๆนะครับ หน่อนี้สูงเท่านี้แล้วนะครับ ต้นแม่ก็สูงขึ้นมาอีกเท่าตัว1ต้น1หน่อกระถางนี้บันดาลทรัพย์ให้ไปในราคา100 บาทครับ บันดาลทรัพย์ให้ไปในราคา100 บาทครับ กระถางนี้เป็นดารานพนัทไม่ป้ายนะครับ มีชื่อเรียกว่าทิพบาลีทิพบาลี50 บาทครับ กระถางนี้เป็นไม้สีเหลืองนะครับโทนเหลืองเม็ดขาวนะครับ มีชื่อว่ากะไหลทองนะครับ กระถางนี้ให้ไปในราคา 80 บาทครับกะไหลทอง 80 บาทครับ กระถางนี้นะครับเป็นละอองทรายนะครับละอองทรายแผงเขียวนะครับ ปกติเขาก็จะโทนออกสีชมพู ละอองทรายแผงเขียวกระถางนี้ ให้ไปในราคา 70 บาทครับละอองทรายแผงเขียวให้ไปในราคา 70 บาทครับ กระถางนี้เป็นบอนสีตับเดือนครับ มีชื่อว่าเดือนกันยายน เดือนกันยายนก็ออกเป็นทรงใบถ้วยนะครับ ใบถ้วยแบบนี้ ตับเดือนก็จะใบกลมๆหัวใหญ่มากนะครับ กระถางนี้ถ้าเทียบกับขนาดของกระถางนะหัวใหญ่ครับ ดูการแตกหน่อเขาแตกห่างลำต้นมากนะครับหน่อใหญ่ หน่อก็ใหญ่หัวก็ใหญ่เนื่องจากว่าเป็นกระถางต้นที่เป็นกระถาง4 นิ้วครับพ่อค้า ทิ้งไว้หัวแปลง เขายุบแล้วก็เอาไปทิ้งไว้หัวแปลง แล้วก็เห็นเขาสวยคือก็ได้มาใส่กระถาง6 นิ้วอีกรอบหนึ่ง ดังนั้นหัวเขาจะใหญ่มาก กระถางนี้ให้ไปในราคา 70 บาทครับเดือนกันยายนให้ไปในราคา 70 บาทครับ กระถางนี้ใหญ่มากนะครับ พ่อค้าขออนุญาตวาง กระถางนี้มีชื่อว่าวาสนาดี เป็นตัวแผงเขียวนะครับ วาสนาดีมีหน่อมาแล้ว หนึ่งหน่อนะครับ หนึ่งหน่อกับสองต้น สองต้นในกระถางกับหนึ่งหน่อกระถางนี้ให้ไปในราคา 70 บาทครับ กระถางนี้ให้ไปในราคา 70 บาทครับ กระถางนี้เป็นบอนสีตับเดือนครับ เดือนมกราคม กระดูกชัดๆแบบนี้นะครับ ใบกลม ตับเดือนก็เป็นใบกลม กระดูกเข้มสีเขียวนะครับ ใบสีแดง ทรงกลม ยังไม่มีหน่อนะครับ แต่หลอดใหม่มาแบบ น่าจะใหญ่กว่าใบนี้นะครับ กำลังพุ่งนะครับ กระถางนี้ให้ไปในราคา 80 บาทครับ เดือนมกราคมให้ไปในราคา 80 บาทครับ กระถางนี้เป็นณเมืองนนท์นะครับณเมืองนนท์แผงมีทั้งหมด2หน่อนะครับ1ต้นกับ2หน่อ ด้านนี้1หน่อนะครับ ด้านนี้อีก1หน่อ กระถางนี้ให้ไปในราคา 60 บาทครับณเมืองนนท์แผง 60 บาทครับ กระถางนี้มีชื่อว่านารีสยามนะครับ นารีสยามก็จะ กัดสีออกชมพู กระดูกขาวนะครับ ละเอียดนะด้านใน เป็นบอนกาบนะครับ ตอนนี้กาบหลุดไปแล้ว กระถางนี้ให้ไปในราคา 60 บาทครับ นารีสยามกระถางที่ 1ให้ไปในราคา 60 บาทครับ นารีสยามกระถางที่2ครับ กระถางย่อมลงมานิดนึง จำนวนใบน้อยกว่านะครับ กระถางนี้ให้ไปในราคา 50 บาทครับ นารีสยาม ให้ไปในราคา 50 บาทครับ กระถางที่2กระถางนี้มีชื่อว่าชินบัญชร ชินบัญชรก็จะกัดเม็ดออกสีชมพู แบบนี้เลยนะครับ ชินบัญชรเม็ดออกสีชมพูนะครับ กระถางนี้มี2ต้น กระถางนี้ให้ไปในราคา 80 บาทครับ ชินบัญชรให้ไปในราคา 80 บาทครับ กระถางนี้มีชื่อว่าเพชรจรัสแสง เพชรจรัสแสงกระถางนี้มีทั้งหมดนะครับ3ต้นในกระถาง กระถางนี้ให้ไปในราคา 60 บาทครับ เพชรจรัสแสงกระถางนี้ให้ไปในราคา 60 บาทครับ กระถางนี้มีชื่อว่าสิริโชค สิริโชค สิริโชคกระถางที่1ให้ไปในราคา 80 บาทครับ กระถางนี้กระถางที่1ให้ไปในราคา 80 บาทครับ กระถางที่2มีชื่อว่าสิริโชคเช่นกันนะครับ สิริโชคกระถางที่2นะครับ ยังไม่มีหน่อนะครับ กระถางนี้ให้ไปในราคา 80 บาทเช่นกันครับ กระถางนี้มีชื่อว่าตะละแม่กุสุมา ตะละแม่กุสุมา กระถางนี้มีทั้งหมด2ต้นในกระถางนะครับ2ต้นแต่จำนวนใบเยอะมากนะครับ กระถางนี้ให้ไปในราคา 80 บาทครับ ตะละแม่กุสุมาให้ไปในราคา 80 บาทครับ กระถางนี้มีชื่อว่าหงดะลุน หงดะลุน2ต้นในกระถางนะครับ กระถางนี้ ความกำลังสวยนะครับ ไม่สูงไม่ยืดมาก หงดะลุนกระถางนี้ให้ไปในราคา 100 บาทครับ หงดะลุนให้ไปในราคา 100 บาทครับ กระถางนี้มีชื่อว่าหลวงปู่สิทธิ์ หลวงปู่สิทธิ์ก็เป็นบอล ป้ายนะครับ แต่ว่าป้ายน้อยนะครับ กระถางนี้ให้ไปในราคา 50 บาทครับ หลวงปู่สิทธิ์ให้ไปในราคา 50 บาทครับ กระถางนี้มีชื่อว่าเพชรจรัสแสง เพชรจรัสแสงกระถางที่2กระถางนี้นะครับ เพชรจรัสแสงกระถางที่2กระถางนี้ใบหลอดใบขึ้นมาด่างๆนะครับหน่อเขาก็ เริ่มด่างแล้วนะครับ กระถางนี้ขึ้นให้ไปในราคา80 บาทครับเพชรจรัสแสงกระถางที่2ให้ไปราคา80 บาทครับ กระถางนี้เป็นบอนกัดสีนะครับมีชื่อว่าเมืองฉิมพี เมืองฉิมพีกระถางนี้นะครับให้ไปในราคา60 บาทครับเมืองฉิมพี60 บาทครับ กระถางนี้เป็นบอนสีตับเดือนครับเดือนมกราคม เดือนมกราคมกระถางนี้ เป็นกระถางที่2ครับ กระถางที่2ให้ไปในราคา80 บาทครับเดือนมกราคมให้ไปในราคา80 บาทครับ กระถางนี้มีชื่อว่าเรียกทรัพย์ครับบอนใบกลม กัดสีออกน้ำตาลแบบนี้นะครับเม็ดสีชมพู กระดูกออกเข้มๆดำดำโทนเขียวนะครับ กระถางนี้ให้ไปในราคา80 บาทครับเรียกทรัพย์ให้ไปในราคา80 บาทครับ กระถางนี้มีชื่อว่าหลวงปู่แหวน หลวงปู่แหวนโทนไซส์เล็กนะครับ กระถางนี้ให้ไปในราคา60 บาทครับหลวงปู่แหวนให้ไปในราคา60 บาทครับ กระถางนี้มีชื่อว่าทศกัณฐ์ครับทศกัณฐ์กัดสีมาแบบนี้นะครับ มีหน่อมาแล้ว หนึ่งหน่อนะครับมีหน่อมาแล้วหนึ่งหน่อ กระถางนี้ให้ไปในราคา120 บาทครับทศกัณฐ์ให้ไปในราคา120 บาทครับ กระถางนี้มีชื่อว่าพญามุจลินครับพญามุจลินก็กัดสีออกโทน กัดสีเป็นโทนชมพูนะครับ กระดูกเขาออกน้ำตาลเขียว พญามุจลินกระถางนี้ให้ไปในราคา100 บาทครับพญามุจลินให้ไปในราคา100 บาทครับ กระถางนี้มีชื่อว่าพญานาคราชพญานาคราชเป็นบอนกาบใหญ่ครับกาบติดกับใบ สีสันสวยๆแบบนี้นะครับสายมูนะครับพญานาคราช พญานาคราชกระถางนี้ให้ไปในราคา80 บาทครับพญานาคราช80 บาทครับ กระถางนี้มีชื่อว่าองคุลิมานครับองคุลิมานกระถางนี้ กัดสีมาแล้วนะครับ สวยๆองคุลิมานกระถางนี้ให้ไปในราคา70 บาทครับองคุลิมาน70 บาทครับ กระถางนี้มีชื่อว่าสีกาญจนาภิเษกสีกาญจนาภิเษกก็จะป้ายออกสีเขียวนะครับ ส่วนใบปก ที่ไม่ป้ายนะครับก็กัดออกโทนสี น้ำตาลนะครับ แดงน้ำตาลกระดูกออกเข้มๆสีกาญจนาภิเษกป้ายกระถางนี้ให้ไปในราคา100 บาทครับสีกาญจนาภิเษกป้าย100 บาทครับกระถางนี้มีชื่อว่าสีกาญจนาภิเษกเช่นกันนะครับสีกาญจนาภิเษกกระถางนี้นะครับมี1หน่อ กระถางนี้ให้ไปในราคา110 บาทครับ สีกาญจนาภิเษกกระถางที่2ให้ไปในราคา110 บาทครับ กระถางนี้เป็นรักเอยนะครับ รักเอยก็มีด่างอยู่1ต้นนะครับ1ใบ2ใบนะครับ เป็นรักเอยลุ้นกระถางนี้ปลูกให้จุกๆเลยนะครับเยอะๆเลย รักเอยลุ้นให้ไปในราคา60 บาทครับ กระถางนี้เป็นบอนกาบมีชื่อว่าสีสมบูรณ์ครับ เข้มๆสวยๆแดงๆเข้มๆสวยๆแบบนี้นะครับสีสมบูรณ์บอนกาบ กระถางนี้ให้ไปในราคา 80 บาทครับ สีสมบูรณ์ให้ไปในราคา80 บาทครับ กระถางนี้นะครับเป็นบอนป้ายมีชื่อว่ามหาเศรษฐีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวป้ายน้อย มหาเศรษฐีป้ายน้อยกระถางนี้ให้ไปในราคา70 บาทครับ มหาเศรษฐีให้ไปในราคา70 บาทครับ วันนี้มีลูกไม้มาแบ่งปัน3กระถางนะครับกระถางที่1เป็นใบหอกออกโทนเขียวๆนะครับ สะดือออกสี สะดือออกโทนดำแล้วก็สะดือออกโทนสี แดงอมดำ กระถางนี้ให้ไปในราคา80 บาทครับ ลูกไม้กระถางที่1ให้ไปในราคา80 บาทครับ ลูกไม้กระถางที่2ครับกระถางนี้มีโทน น้ำตาลและก็เขียวผสมกันครับน้ำตาลและเขียว กระถางนี้ให้ไปในราคา80 บาทเช่นกันครับ ลูกไม้กระถางที่2ให้ไปในราคา80 บาทครับ ลูกไม้กระถางที่3ครับมี ออกโทนกัดกลางใบสีชมพูแล้วก็กัด จะใบยาวก็ไม่ใช่นะครับออกเขียวเข้มๆเขียวปีก คล้ายๆปีกแมงครับแต่ว่าออกไปโทนน้ำตาลแล้วก็ใบยาวๆอีกต้นหนึ่งลูกไม้กระถางที่3กระถางนี้ให้ไปในราคา80 บาทเช่นกันครับ สำหรับไม้กระถาง6นิ้ว EP ที่55วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอแก่เพียงเท่านี้นะครับ เดินเข้าไปลึกมากไม่ได้ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับ น้ำฝนแตกต่างจากน้ำบาดาลนิดนึงนะครับในพื้นที่ ถ้ารดด้วยน้ำบาดาลประมาณ1ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงดินก็จะแห้งเดินได้ปกติ แต่ถ้าเป็นน้ำฝนนะครับจะลื่นๆนิดนึง ดินก็จะ ยุ่ยๆนิดนึงครับถ้าโดนน้ำฝนแต่ถ้าโดนน้ำบาดาลก็จะเป็น เหมือนลักษณะคล้ายๆกับหินปูนเคลือบที่บริเวณผิวดินไว้ เขาจะแห้งเร็วนะครับแต่ด้วยน้ำฝนนี่จะไม่มีพวก หินปูนมาเคลือบไว้ให้นะครับก็น้ำจะซึมลงไปในดินได้เยอะ และดินก็จะมีลักษณะการเปลือยยุ่ยนะครับ ดินก็จะเละนะครับ คุณสมบัติของน้ำสองอย่างนะครับ น้ำฝนกับน้ำบาดาลนี่ต่างกันเยอะ สำหรับวันนี้ทางอัญญาบอนสีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ